นี่ค่ะงานเจ้าพ่อเจ้าแม่คลองลานค่ะ ตอนนี้เขากำลังมาตั้ง ร้านค้าก็แห่กันมาแล้วค่ะ เดี๋ยวตอนมืดจะมาถ่ายให้ดู ตอนนี้ยังไม่ค่อยสวย เดี๋ยวตอนมืดๆจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนะคะ ตอนนี้ก็เอาแค่นี้ก่อน